สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ ได้นำวิธีการทำความสะอาดแผ่นเสียงนะครับ กรณีแผ่นเสียง ที่โดนปลวกเนี่ยคราบคราบปลวกแบบนี้นะครับ แสงมันสะท้อนนะครับ คราบปลวกที่มันขึ้นแบบนี้นะครับ ล้างยังไงก็ล้างไม่ออก ถ้าคราบปลวกนะครับกรณีปลวกขึ้นเนี่ย ผมปรับมุมให้นิดนึง ประมาณนี้นะครับคราบปลวกขึ้นแบบนี้นะครับ ผมทดลองมาหลายวิธีนะครับพวกคราบปลวกคราบอะไรที่ขึ้นแผ่นนะครับ กรณีที่เป็นแผ่นที่ท่านรักหรือแผ่นที่ มีคุณค่าทางใจอะไรต่างๆนะครับผมลองมาหลายวิธีแล้วนะครับวิธีนี้ work สุดดีสุดนะครับ ผมลองกระทั่งเอาดินน้ำมันเนี่ย มาล้อมรอบแล้วก็ ล้อมรอบด้านในด้านนอกนะครับแล้วก็เอาเป็ดที่ขัดห้องน้ำอ่ะ แช่ทิ้งไว้ข้ามวันข้ามคืนก็ไม่ออกนะครับวิธีนี้ work สุดนะครับ นี่ผมลองแล้วนะครับออก ออกค่อนข้างค่อนข้างเกลี้ยงเลยนะครับค่อนข้างเกลี้ยงเลยก็คือเอากาวลาเท็กซ์นี่แหละนะครับ ถ้ามันข้นไปก็กาวลาเท็กซ์ผสมน้ำหน่อย นะครับเนี่ยกาวลาเท็กซ์ ทาทิ้งไว้นะครับทิ้งไว้ข้ามคืนเลยจนมันแห้งมันใสแบบนี้นะครับแล้วก็เนี่ยครับแกะออก นะครับแกะ ลอกออกแบบนี้นะครับ คราบพวกสิ่งสกปรกที่ล้างด้วยน้ำล้างด้วยน้ำยาล้างจงล้างจานไม่ออกนะครับกาวลาเท็กซ์ ออก นะครับเหมือนลอกสิวเลยนะครับแต่ตอนทำก็ระวังตรงนี้ให้ดีนะครับเวลาทาอย่าให้กาวไปโดนด้านในเดี๋ยวมันเอากระดาษติดมาด้วย เนี่ยนะครับ วิธีทาก็คือ ง่ายๆก็ เอากาวลาเท็กซ์เนี่ยหยอดหยอดให้รอบนะครับผมเอามือ ถ้าเอาอย่างอื่นเขี่ยเนี่ยมันติดบ้างไม่ติดบ้างแล้วผมเอามือเลยนะครับก็ค่อยมือละเลงเนี่ยแล้วก็ อ่าถ้าทาทั่วแผ่นก็ให้มันมันเลยมาตรงขอบนิดนึงเผื่อ เลยมาตรงขอบเนี่ยเผื่ออะไรก็คือเผื่อเราเอาเล็บเนี่ยขูดเพราะตรงขอบเนี่ยมันไม่มีร่องเสียงเอาเล็บขูดเพื่อที่จะลอกแบบนี้ครับ ลอกแบบนี้นะครับ อ่าสำหรับแผ่นนี้แผ่นใหญ่แผ่นสิบสองนิ้วเนี่ยนะครับไอ้ตรงนี้เผอิญว่ามันทาหนาไปหน่อยนะครับมันมันยังไม่แห้งผมลอกมาแล้วมันก็เลยเหลือตรงนี้ ถ้าถ้าท่านทาเป็นจุดๆถ้าท่านทาเป็นจุดๆสมมุติตรงนี้มันเปื้อนคราบปลวกแล้วท่านทาเป็นจุดๆเนี่ย เวลาท่านลอกอ่ะมันจะลอกยากเพราะท่านต้องเอาเอาเล็บเกี่ยวๆเดี๋ยวมันจะไปโดนแผ่นเป็นรอยเพราะนั้นถ้า เป็นคราบสกปรกตรงจุดนี้ผมก็แนะนำให้ทา ให้ทาให้เลยมายันขอบนิดนึงนะครับเผื่อเผื่อเอาเล็บไว้ขูดแล้วก็ลอกประมาณนั้นนะครับ ผมเคยลอกแผ่นมันมีแผ่นใหม่ๆนะแผ่นแผ่นไม่ได้ใช้เลยอะแผ่นมันจะเงาๆนะครับแล้วมันเปื้อนจุดจุดหนึ่งผมก็เลย ทาเฉพาะจุดแล้วก็ลอกค่อยๆลอกออกมาได้ ไอ้ตรงจุดบริเวณที่ลอกอะมันก็จะสีมันจะต่าง ความเงามันก็จะหายไปนะครับความเงามันจะหายไป ก็ถือว่าวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ ผมว่าก็โอเคนะ เนี่ย รอให้กาวลาเท็กซ์แห้งนะครับ รอให้กาวลาเท็กซ์แห้ง เนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบนี้ นี่แผ่นนี้ก็ค่อนข้าง ค่อนข้างใส เนี่ยนะครับ มันจะใช้ได้กรณีที่มันเป็นคราบสกปรกหรือคราบคราบปลวกนะครับ คราบสกปรกนะถ้ามันสกปรกไม่มากเนี่ยลองล้างด้วยน้ำยาล้างจานหรือน้ำยา ล้างมือที่เป็นโฟมๆนะครับแล้วฟองน้ำละเอียดละเอียดนิดๆนะครับ ล้างแล้วก็เอาฟองน้ำเนี่ยวนๆตามแผ่นอย่าอย่าเช็ดไปเช็ดมาเดี๋ยวแผ่นเป็นรอย ค่อยๆนะครับถ้าออกก็ก็ ก็ไม่ต้องใช้กาวกรณีกาวเนี่ยเป็นคราบปลวกเนี่ย นะครับขอให้เป็นคราบปลวกหรือคราบที่มันฝังแน่นๆนะครับรอยขูดหรือขีดข่วนเนี่ยไม่ได้นะครับเป็นร่องไปแล้วเนี่ยไม่ได้อันนี้ใช้กรณีที่มัน มันเป็นสิ่งสกปรกเฉยๆนะครับ อันนี้ก็แผ่นเก่าอันนี้แผ่นทดลองนะครับอันนี้ก็มีคราบสกปรกบ้างอะไรบ้าง นะ ทาหนาๆเลยครับกาวแนะนำให้ทา ทาให้หนาๆเลยนะครับถ้าบางๆมันจะลอกยาก เนี่ยนะครับขอบอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ขูดแล้วพอเป็นรอยเนี่ยนะครับอันนี้เอาค่อยๆลอกออกมานะครับใช้ได้นะครับวิธีนี้ นะผมลอง ผมลองหลายแผ่นละนะครับที่กรณีที่เป็นแบบเนี้ย ลองมาหลายแผ่นก็โอเคอยู่นะครับ ดีกว่าใช้น้ำยงน้ำยามันมีน้ำยาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่าไอ้ที่ล้างคราบปลวกนะครับแต่คราบปลวกเนี่ย เขาว่าน้ำลายปลวกเนี่ยเป็นอะไรที่มันจะติดแน่นมากๆนะครับ แต่ยังไม่ได้ไปลองฟังนะก็คงจะโอเคอยู่ละนะครับเพราะว่าสกความสกปรกคราบสกปรกหายไป นะครับ ก็จะเล่นได้อยู่ ถ้าครั้งเดียวไม่ออกนะครับอาจจะต้อง อาจจะต้องทำซ้ำอย่างแผ่นเนี้ยนะครับคราบปลวกมันเยอะมันแน่นนะครับผมก็ทำหลายรอบนะครับอันนี้ทำ สามรอบนะครับ ทำสามรอบ ตรงนี้เดี๋ยว ตรงนี้มันไม่มีร่องเสียงหรอกแต่เดี๋ยวก็ เดี๋ยวทำอีกรอบหนึ่งนะครับตรงนี้กระดาษมันหายไป ตั้งนานแล้วนะครับอันนี้เป็นแผ่นของวง วงชายเนี่ยนะครับไอ้คราบสกปรกคราบปลวกอย่างเงี้ยผมลอง ลองล้างมาหลายวิธีแล้วเอาฟองน้ำขัดไงก็ไม่ออกนะครับเดี๋ยวจะเอา กาวลงอีกรอบหนึ่งนะครับลงให้เต็มแผ่นเลยนะครับ ก็เพื่อมีประโยชน์นะครับ ลองดูนะครับ แผ่นเสียงเก่าๆที่มีคุณค่าทางใจอาจจะเป็นแผ่นของ พ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ท่านชอบนะครับ มันโดนปลวกทิ้งไว้ปลวกอาจจะขึ้นอย่างนี้ครับ วิธีนี้ช่วยได้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตาม หน่อยนะครับ สวัสดีครับ